อาเซียนปลอดภัยสหรัฐเสียมไม่สำเร็จ บิ๊กรัสเซียเจ้าของพลังงานนิวเคลียร์โลกรุดช่วยโครงการยักษ์ จากที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะบีบบังคับให้กลุ่มอาเซียนเลือกข้างด้วยการไปแทรกแซงกิจการภายในเมียนมาทำให้หลายประเทศวิตกกังวลว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือไม่ เพราะทางเมียนมาชัดเจนว่าทั้งจีนและรัสเซียให้การสนับสนุน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองโดยทางด้านของเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 ซึ่งมีการระบุแหล่งที่มาจาก TASS News และ Al Jazeera รวมทั้ง The Diplomat ถึงสถานการณ์ของเมียนมากับรัสเซียว่า เมื่อฝ่ายระเบียบโลกเก่าที่นำโดยสหรัฐยึดปล้นเงินฝากธนาคารกระทรวงการคลังเมียนมาแอบไปฝากไว้ 1,000 ล้านดอลลาร์สมัยรัฐบาลของนางซูจี ทั้งที่รู้กันทั้งโลกว่าชาติไหนที่เอาทองคำหรือเงินไปฝากธนาคารสหรัฐไว้จะขาดความน่าเชื่อถือมีความเสี่ยงสูงสุดวันดีคืนดีก็จะถูกยึดปล้นไปดื้อๆโดยอ้างแสนง่ายดายว่าไม่เป็นประชาธิปไตยแค่นั้นก็จบเลยแม้จะทวงในที่ประชุมสหประชาชาติก็จะไม่มีวันได้คืนอีกแล้วนั่นเท่ากับผลักไสให้รัฐบาลใหม่เมียนมาไปซบกับฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่ที่เป็นธรรมนั่นก็คือรัสเซียและจีนที่ไม่ก้าวก่ายและให้เกียรติระบอบการปกครองภายในแต่ละชาติตามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ในปี 2022 นี้จะครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัสเซียและเมียนมาที่เป็นผู้นำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจากรัสเซียเป็นหลักต้นเดือนกันยายน 2022 พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ประธานสภาบริหารแห่งรัฐและนายกรัฐมนตรีสหภาพเมียนมาเดินทางไปเข้าร่วมการประชุม Eastern Economic Forum หรือว่า EEF ประจำปี 2022 ที่เมืองวลาดิวอสต็อกตะวันออกของรัสเซีย โดยมีการเข้าพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมียนมาจัดตั้งรัฐบาลชุดปัจจุบัน โดยผู้นำเมียนมาได้ยกย่องชื่นชมผู้นำรัสเซียว่ามีบทบาทเป็นผู้นำโลกในการสร้างเสถียรภาพในระดับนานาชาติ ทั้งสองประเทศได้หารือยกระดับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมถึงความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการค้าอย่างกว้างขวาง พร้อมจะยกระดับไปสู่ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวและอื่นๆต่อไป มีการทำข้อตกลงในการซื้อขายน้ำมันได้ของทันทีหลังงานประชุม ผู้นำเมียนมายินดีที่จะชำระค่าน้ำมันด้วยเงินรูเบิลหรือสกุลเงินอื่นๆที่ทางรัสเซียรับได้ทำให้การซื้อขายง่ายกับทั้งสองฝ่าย โดยทางเมียนมาต้องการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงในราคาประหยัด เพราะประเทศกำลังขาดแคลนพลังงาน ส่วนรัสเซียก็กำลังมองหาตลาดส่งออกน้ำมันใหม่ๆกับประเทศที่เป็นมิตร การเจรจาจึงวินวินเป็นไปด้วยดี ทางรัสเซียก็พร้อมที่จะส่งน้ำมันทางเรือขนส่งออกได้ทันที เรื่องเงินเรื่องเล็กคอยชำระได้ภายหลัง ด้านบริษัทโรสตอม รัฐวิสาหกิจของรัสเซียทำธุรกิจด้านพลังงานนิวเคลียร์ เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์ของโลก และเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุด ผลิตไฟฟ้าได้ 20.28% ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดในรัสเซีย นายอเล็กซี ลิคาเชฟ ผู้บริหารโรสตอมฝ่ายรัสเซีย ได้ลงนามความร่วมมือในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในปี 2565 ถึง 2566 กับเมียวเต็งจอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเมียนมา ตองฮัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการไฟฟ้าแห่งเมียนมา เพื่อดำเนินโครงการเครื่องปฏิกรณ์แบบแยกส่วนขนาดเล็กในเมียนมา ตลอดจนการฝึกอบรมบุคลากรและงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงการยอมรับพลังงานนิวเคลียร์ของสาธารณชนในเมียนมา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในภาคการผลิตไฟฟ้าของเมียนมา โดยแท็กทีมกับจีน เพื่อบล็อกยุทธศาสตร์อินโดและแปซิฟิกของสหรัฐ เป็นสัญญาณว่าชนกลุ่มน้อยติดอาวุธแนวชายแดนไทยที่ยังต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมา โดนจัดหนักแน่ อาเซียนจะปลอดภัยเพียงยึดหลักไม่ยุ่งเกี่ยวแทรกแซงกิจการภายในเมียนมาเท่านั้น แต่มุ่งขยายการค้าต่อกันอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ